เหนือพยายามมาหาพี่เท่าไหร่ เหนือก็หาพี่ไม่เจอ
ริน ทำไมไปนานจัง เออ
พี่ดูผอมลงไปเยอะเลยนะ พี่นพดล
เหนือเมฆ
พี่ป่วยอะ ทำไมพี่ต้องปิดบังเหนือด้วย
คือ พี่ไม่อยากให้เหนือเป็นห่วงอะ พี่ขอโทษนะ พี่ รู้ดีว่าถ้าพี่บอกเหนือไป เหนือก็ต้องอยู่ข้างพี่แน่ๆ พี่ไม่อยากเห็นแก่ตัว ที่มีครอบครัวเหนือ มีธุรกิจเหนือ พี่ไม่อยากให้เหนือทิ้งทุกอย่างไปเพื่อพี่อะ